สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง มีใครไม่เคยเจอ ชีวิตที่ผิดแผน บ้างพี่น้อง ไม่มีนะ ทุกคนต้องเคยเจอกับชีวิตที่ผิดแผนกันมาทั้งนั้น หญิงกลางคนคนหนึ่ง เป็นลูกของชาวญี่ปุ่นที่ย้ายมาอยู่ดินแดน ฝั่งตะวันตก เธอมีลูกสาวสองคน มีอาชีพเป็นครูสอนเด็กอนุบาล ชีวิตที่ผิดแผนของเธอเกิดขึ้นเพราะเธอ ไม่อาจจะทำงานตามความต้องการของอาชีพครู สอนเด็กอนุบาลได้ดีเหมือนเดิม ทำให้เธอต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำงานรับจ้างเฝ้าร้านค้าในชุมชน และพนักงานผู้ช่วยในมหาวิทยาลัยท้องถิ่น ซึ่งไม่ใช่งานหนักหนาอะไรมากนัก และพอมีรายได้เลี้ยงตัว เพราะลูกทั้งสองโตหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ที่สำคัญ เธอมีเวลาว่างเหลือเฟือ ไม่เหมือนตอนที่ต้องดูแล เด็กอนุบาล ที่มีงานหนักต้องใช้เวลามากเป็นพิเศษ ไม่สามารถจะหาวันหยุดพักได้ง่ายๆเลย แต่มาบัดนี้ เธอสามารถไปไหนก็ได้ จะสามารถจะไปหาเพื่อน จะไปช้อปปิ้ง จะไปดูหนังฟังเพลง ไปเยี่ยมลูกสาว ทำได้หมดพี่น้อง แต่ ปรากฏว่าถึงจะมีเวลาว่างขนาดนั้น แต่เธอกลับกลายเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมไปได้ ไม่เหมือนตอนที่มีงานเต็มมือเลย ตอนนั้นนะ ถึงงานจะเยอะแค่ไหน แต่เธอก็สามารถจะจัดการธุระ สามสี่ เรื่องให้ทุกคนได้ อย่างไม่มีผิดพลาดเลยพี่น้อง แต่มาตอนนี้ที่มีเวลาว่างเหลือเยอะแยะ แต่เธอกลับลืมนัดบ้าง ไปสายบ้าง ทั้งทั้งที่ก็เขียน ไว้ในปฏิทินตัวโตเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย วันหนึ่ง ญาติชาวญี่ปุ่นมาเยี่ยม และพักอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของเธอ เธอแวะไปทักทาย แต่เธอพูดญี่ปุ่นได้ไม่กี่คำหรอกพี่น้อง แม่เธอต้องคอยแปลให้ตลอดเลย ทุกคนจึงแนะว่าตอนนี้ว่างแล้วนี่ น่าจะไปลองเรียนภาษาญี่ปุ่นดูนะ เธอคิดในใจว่าจะไหวหรือเปล่านะเนี่ย วันแรกที่ไปเข้าเรียน ชั้นเรียนมีแต่เด็กอายุน้อยกว่าเธอเป็นครึ่ง เธอคลำผิดคลำถูกรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง จนได้เกรดซีมา แต่เธอก็สู้สามีมานะต่อไป ในระหว่างนั้น เธอรู้สึกว่ามีอะไรที่แปลกๆ เกิดขึ้นกับตัวเธอพี่น้อง เธอพบว่า เธอมีความรู้สึกย้อนกลับไปนึกสงสารเด็กอนุบาลที่เธอเคยสอนเขาขึ้นมา เด็กพวกนั้นมีหลายคนอ่านหนังสือไม่ออก พี่น้อง เขียนตัวหนังสือตัวอักษรไม่เป็นตัวเลย ตัวหนังสือยังกับไก่เขี่ยอย่างนั้น เธอเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ คนที่ต้องอพยพย้ายถิ่นอย่างพ่อแม่ญาติพี่น้อง ของเธอ และคนพลัดถิ่นทั้งหลายที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับ สภาพชีวิตที่ไม่คุ้นเคย ภาษาก็พูดไม่ได้ วัฒนธรรมก็ไม่ใช่ของตัว กลายเป็นคนทื่อๆโง่ๆ ทำตัวเงอะเงอะงะงะ ไม่มีสง่าราศี ดูน่ารังเกียจ ซึ่งเรื่องพวกนี้ แต่ก่อนเธอไม่เคยจะมีใจนึกถึงเลยพี่น้อง ตอนที่เธอยังสอนเรียนอยู่ เธอเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาสอน โดยไม่เคยนึกถึงความยากลำบากของเด็กที่เรียนไม่ได้เลย ตอนที่เธอกำลังยังอยู่ในวัยรุ่งโรจน์ วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยทำงาน เธอไม่เคยจะนึกถึงความยากลำบากที่พ่อแม่ ต้องประสบมาก่อนตอนที่ย้ายมาอยู่ต่างแดนใหม่ๆเลย ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีเรื่องที่น่าแปลกใจมากไปกว่านั้นอีก คือมาเดี๋ยวนี้เธอจำอะไรอะไรได้ดีขึ้นกว่า เมื่อตอนที่ชีวิตผิดแผน ต้องออกจากอาชีพครูนั้น อย่างไม่น่าเชื่อเลย ทั้งๆที่ต้องวุ่นตัวเป็นเกลียว อยู่กับการเรียนภาษาญี่ปุ่น ต้องเข้าเรียน ต้องท่อง ต้องทำการบ้านเยอะแยะอย่างนั้นแท้ๆ แต่เธอกลับสามารถจำได้ว่านัดอะไรกับใครไว้ และไปตามนัดได้ตรงเวลาทุกครั้ง ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วยิ่งช่วงที่พ่อของเธอต้องจากไป ทิ้งแม่ของเธอให้อยู่เพียงลำพัง ทำให้เธอจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบสารพัดเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอ แต่เธอกลับพบว่าตัวเธอสามารถจะจดจำรายละเอียดจิปาถะได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะชื่อเป็นชื่อยาชื่อนั่นชื่อนี่ ชื่อถนนหนทางที่จะต้องพาแม่ไปไหนต่อไหน ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่างหลังมือเป็นหน้ามือเลยจริงๆ ทุกวันนี้เธอสามารถกลับมารู้ได้อีกครั้งหนึ่งว่าเธอเป็นคนที่เพียบพร้อม มีความรู้ความสามารถสำหรับจะจัดการทุกอย่างในชีวิตได้เหมือนเดิม ได้เหมือนอย่างเดิมแล้ว เธอไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะเธอมีอะไรให้ต้องทำหรือ มันถึงทำให้เธอกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ เป็นเพราะมีอะไรมาบังคับให้ต้องทำ เธอถึงกลับมาสามารถจะวางแผนจัดการวันเวลาได้อย่างคล่องแคล่ว มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมอย่างนี้ มันเพราะอะไรกันแน่ เธอไม่เข้าใจ แต่ที่ทราบแน่ๆ คือเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอดีขึ้นพี่น้อง หลังจากที่ชีวิตของเธอต้องผิดแผนไป ทำให้เธอไม่เหมือนเดิม รู้สึกเสื่อมประสิทธิภาพ ครั้นพอเธอตัดสินใจไปลงมือทำอะไรสักอย่าง ที่ไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยวางแผนชีวิตเอาไว้ และเมื่อได้ลงมือทำอย่างเอาจริงเอาจัง เธอกลับพบว่าตัวเธอเองกลับมาเป็นคนมีความสุข มีชีวิตชีวา มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม แม้ชีวิตจะไม่เป็นไปตามแผนเดิมที่วางเอาไว้ก็ตาม หลังจากเธอเรียนต่อไปอีกสองปี เธอเดินทางไปเที่ยวบ้านญาติที่ญี่ปุ่นพร้อมกับแม่ ลูกสาวและลูกเขย เธอสามารถใช้ภาษาญี่ปุ่นสื่อสารได้ดีขึ้น ถึงจะยังไม่มาก แต่มันทำให้เธอพบความสุขอย่างที่เธอไม่เคยพบความสุข ไม่เคยพบอย่างนี้มาก่อน เมื่อครั้งที่ต้องต้อนรับญาติแล้วพูดกันไม่รู้เรื่อง ต้องคอยให้แม่แปลอย่างเดียว ปีต่อมา เธอสามารถสื่อสารกับญาติผ่านทางอีเมลได้แล้ว ถึงภาษาจะไม่สวย จะผิดไวยากรณ์ไปบ้างก็ตาม ศัพท์บางคำก็ยังไม่รู้จัก แต่สิ่งสำคัญพี่น้องที่รัก คือเธอรับรู้ถึงการมีญาติพี่น้อง ที่อยู่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ซึ่งเธอมีใจที่อยากจะติดต่อสื่อสาร เพราะพวกท่านคือครอบครัวของเธอ มันทำให้เธอไม่รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวในโลก เธอยังมีคนอื่นที่รักและเป็นห่วงเธอ และเธอมีคนอื่นให้รักและเป็นห่วงเขาด้วยเช่นกัน เธอค้นพบ ความสามารถ ที่จะ มอง ออกจากตัวเอง ได้ และ มันทำให้ ชีวิตของเธอ กลับมา กระฉับกระเฉงอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นอะไรที่วิเศษมากเลยที่เกิดขึ้นกับตัวเธอพี่น้อง หลังจากที่ชีวิตผิดแผน และได้ลองหาอะไร ที่ไม่คุ้นเคยทำ จนกระทั่งได้มาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น เธอค้นพบว่า จากการมีชีวิตที่ผิดแผน บัดนี้เธอสามารถจะกลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว พี่น้องที่รัก เรื่องนี้จากหนังสือ Boost Your Brain Power by ดอกเตอร์ Marie Pakinski ชื่อเรื่องว่า The Gift of Gab เราจะเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ ไม้อ้อที่ช้ำแล้ว เราจะไม่หัก เราจะเปิดตาคนตาบอด จะปลดปล่อยผู้ถูกจองจำออกจากคุก ปลดปล่อยผู้อยู่ในความมืดออกจากที่คุมขัง หนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ สี่สิบสอง ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด บทเทศสำหรับวันจันทร์ สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ